ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้านสุขาวดี พัทยา จังหวัดชลบุรี นายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ให้เกียรติเข้าร่วมงาน เฉลิมฉลองครบรอบเก้าย่างปีที่ เจ็ดสิบแปด วันประกาศเอกราชของประเทศอินเดีย ซึ่งจัดขึ้นโดย นายลักษมันซิงห์ นายกสมาคมอินเดียพัทยา พร้อมคณะกรรมการบริหารสมาคมอินเดียพัทยา ด้วยบรรดาแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตรีสมบัติบุญกอแก้ว เสนาธิการกองทัพภาคที่สาม ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เพื่อมอบถุงยังชีพพร้อมน้ำดื่ม และงบประมาณสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ทางวิทยุกระจายเสียง กองทัพบกที่สาม ณ บริเวณห้องโถง ณ ห้องรับรองสอง กองบัญชาการกองทัพภาคที่สาม ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพันทองลอยกุลนันท์ ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษี ในฐานะโฆษกกรมศุลกากรเปิดเผยว่าในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กรมศุลกากร โดยสำนักงานศุลกากรภาคที่สี่ ด่านศุลกากรสงขลา ร่วมกับกองสืบสวนและปราบปราม ได้ออกปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปราม การลักลอบนำสินค้าที่ไม่ผ่านพิธีการศุลกากรเข้ามาในราชอาณาจักร ด้วยการลงพื้นที่เข้าตรวจค้นพัสดุในบริษัทขนส่งเอกชนจังหวัดสงขลา ผลการตรวจค้นพบบุหรี่ต่างประเทศจำนวน เจ็ดแสนแปดหมื่น มวน มูลค่า สามล้านเก้าแสน บาท บุหรี่ไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์จำนวน สามพันเก้าร้อยหกสิบ ชิ้น มูลค่า หกแสนแปดหมื่น บาท และบารากูจำนวน เจ็ดสิบ กิโลกรัม มูลค่า เจ็ดหมื่น บาท รวมมูลค่าทั้งหมด สี่ล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งบุหรี่ต่างประเทศมิได้ปิดอากรสแตมป์และไม่ปรากฏหลักฐานในการนำเข้ามาในราชอาณาจักรหรือผ่านพิธีการศุลกากรโดยถูกต้อง ส่วนบุหรี่ไฟฟ้าและบารากูเป็นของต้องห้ามตามประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้บารากูและบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำเข้าในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพและเป็นภัยต่อสังคม ขอแสดงความยินดีกับพันตำรวจโทสำรวยสมานสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุทัยธานีและร้อยตำรวจเอกหญิงนวพัฒน์จิตฐานรองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุทัยธานีได้เข้ารับรางวัล ไอ ที เอ Award สองพันยี่สิบสี่ จากพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจประธานกรรมการปปช.โดยสถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุทัยธานีมีผลคะแนน เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง คะแนนและอยู่ในระดับดีเยี่ยมลำดับหนึ่งจากทั่วประเทศ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด สถานีจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องนนทบุรี หนึ่ง ชั้น สาม อาคาร สี่ สำนักงานปปช.
สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก